ก็สวัสดีคะสวัสดีกับคนดูทุกท่านกันแมจ้าวันนี้ก็มาพบกับเราอีกแล้วนะจ้าคนดูจ้าวันนี้ก็เราจะมาเล่นเกมสปิวินเนอร์จากค่ายวีจีนะจ้าคนจ้าไม่รู้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักเกมนี้นะจ้าคนจ้าผู้ชนะแห่งความเร็วหรือว่ารถแข่งเออวัยรู้ทุกคนอ่ะเกือบทุกคนรู้จักกันนะจ้าคนุูจ้าสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเดี๋ยวจะพาไปดูอัตรงอัตรันกันไจของเขาจ้า เกมนี้มีครบทุกอย่างเลยจะ้ะซื้อฟรีได้ด้วยเยตโตโอเคมานี่เป็นสัญลักษณ์สะเกตตุยสเกตเกตอร์อะไรสักอย่างนะั่นแหละคนดนี่เป็นตัววายนะจ๊ะนี่เป็นตัวเพนที่สุดอเออแค่นี้แล้วทุกคนจบแล้วเนาะนี่สเกตเตอร์สี่ตัวถึงจะค่าฟีเจอร์หรือฟรีเกมนะจ๊ะคุณจ๋าสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจก็มันดูเองได้เลยจะ้ะรู้เลยว่าไม่มีใครที่เข้าใจ โอเควันนี้ก็ขอเปิดกลับไป50บาทแล้วกันนะวันนี้จัดเต็มจัดหนักเลยนะจ๊ะคนจ๋าไรานะไป3จิสมุนเลยจ้าไปลยเล็จุดๆนะจ๊ะคนจ๋าจุดจุ่นอะนะจ๊ะจุดจว่นยุ่ยเลยจ้ะพี <c> ่ <oughs> <c oughs> ขอโทษขอโทษทีนะจ๊ะคนโด โอ้โหเกินไปดอกเตอร์เกินไปดอกเตอร์คนดูก็โตมาแล้วหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทโอ้โหสวยงานมากแม่สวยงานมากแม่โอ้โหเอาลงเอาเรื่องจัดเลยนะจ๊ะเอาลงเอาเรื่องจัดเลยนะจ๊ะคนดู โอ้โหโอ้โหรักมากฮ่าฮ่ารัเติมมาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วจ้าคุณอุตส่าหือ <h ums> จ้าวันนี้ก็อะไรจะมาอะไรจะเกิด คอนโดจ้าวันนี้มันมาไหมจา้ามันจะมาอะไรเอ่ยก็ไม่รู้แล้วจ้าประเด็นแล้วก็มัวซัวไปหมดโอ้โหด็อกอรโอ้โหคอนโดโอ้โหคอนโดจา้าไลไปลงไปน้ำลยจ้าลงแม่ไลไปลงไปน้ำเลยจาล้า โอ้โหเอดรมาสี i, ่สิบบาทแล้วจ้าคนดูโอ้โหโอ้โหลุงแม่เอ้ยโอ้โหลุงแม่จ้าอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยโอ้โหอะไรจะไรขนาดนี้จ้าอะไรจะไรขนาดนี้จ้าคนดูอะไรจะไล่ขนาดนี้ ไม่รู้เรื่องสกีตุ้ยมาไหมสี่ตัวโอ้โหไหมมาจากคนดูโอเคเหลือแค่หนึ่งตัวมาเถอะขอละเอ้ยสกีตุ้ยมาแล้วนี่ม,มาเลยสกีตุ้ยก็มาเฉยเลยจ้ะเป๊ะหมุนนะจ๊ะพี่เก็บเป๊ะหมุนนะจ๊ะคนดูเอาละค่ะเอาละค่ะคุนดูจ้ะ จะเกยตุ้ยมังมาเองนะมังมาเองนะจ๊ะคนดูโอ้โหเกินไปดอมาตอร์มบ2้าบาทมันไม่ได้ซื้อก็คุ้มอยู่นะจ๊ะถ้าไม่ได้ซื้อก็คุ้มอยู่แหละนะจ๊ะคนดูถ้าได้ซื้อก็มันไม่คุ้มจ้ะเฮ้ย อะไรเนี่ยดรอูอ้ยคุณดูหนึ่งพันกว่าเร็วหรอโอ้โหถ้าซื้อนี่มันไม่มาแน่นอนไอ้เรารูว้วะไอ้เรารู้นะจ๊ะนี่คือเงินรวมขอเออหนึ่งพันสิบสองบาทอันนี้คือไม่ได้ซื้อนะมาเดียวลงซื้อให้ดูเลยมามากับเปห้าสิบนะจ๊ะเดียวเราจะซื้อให้ดูเลยเปรียบเทียบกันเลยสองพันห้านี่คือซื้อนะเมื่อกี้ที่ไม่ได้ซื้อนะได้พันกว่านะคนุณดูอ่ะมันจะถึงไหมมาดูกัน เกตเตอร์ห้าตัวก็สิ้หมุนสีใช่เปล่าใช่แล้วเยอมอซอนี่นะ m sorry. อ m น o r อรี่ะมาซื้อกันเลยนะจ๊ะคนดมมาดูกันว่ามันจะได้รหรือเปล่าคนสิบตัวคุณเน่ยมาแล้วแต่ตังค์อะยังไม่ใจ่ายเออตัวคุณมาจ้ะแต่ตังยังไม่จัดเลยนะคนดูนะเหลือแค่หกหมุนสุดท้าย มันจะมาไหมมันยังไม่มาสักบาทเลยเห็นปะโอ้โหถ้าซื้อนี่มันไม่มาถ้าไม่ซื้อนี่มันมาแบบเต็มคาราเบลเลยนะจ๊ะสิบสิบบาทโอเคโอเคจี้สิบบาทแล้วจากตัวคูณอนะตัวคูณล่ะอาคูณสามสิบอืมดอกเตอร์หกร้อยบาทคุณดูดา้ามันเหลือแค่สามหมืน่นมันจะมาไหมสามสิบเก้าเออตังจะจ่ายไหมไอ้ตังอจะจ่ายไหมจะ๊ะ จะถึง2,500ันหามมาดูกันเลยนะคุณดูนะเหลือแค่มุนสุดท้ายโอ้โหเห็นปะอุ้ยไม่คุ้มเลยว่ะคุณดูจา้ามาหลนอกก็ได้แลว้วจ้ะหลนอกดีกว่าตั้งเยอะตั้งเยอะเฮ้ยคนดูอะไรจะขนาดนี้จ้ะอะไรจะขนาดนู้นจะขนาดนี้จ้ะคนดูจา้า ปา,ปาดปาดดร์มาเก้าสิบบาทแล้วจ้าคนดูโอเคมาสองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยเจ็ดสิบจ้าลูกแม่จ้าโอ้ยโอ้โหดเรเอาละคนดูทำอ,อะไรจะมาอะไรจะเกิดอารมณ์อะไรจะเกิดก็ไม่รู้แล้วจ้าประเด็น ไม่รู้เรื่องอะไรเลยจ้าอ้ามาสี่สิบห้าบาทโอเครู้เรื่องเลยนะจ๊ะอะไรจะขนาดนี้จ้าด็อกเตอร์ไม่ไม่ไยังไม่มามาของออโต้ห้าสิบหมุนแล้วกันนะจ๊ะ เป็นห้าสิบออโต้ห้าสิบจะขาดทุนไหมเนี่ยคงไม่ขาดหรอจกจ้ะเออมาส่งมาป้าจะคุณดูแมงเงยแมงเงยมาห้าสิบบาทแล้วจ้ะคุณดูจ้ะรอกเตอร์อือใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ฝากกดแล้วก็เชร์ก็ติดตามให้ด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งกันให้ด้วยนะจ๊ะคุณดูจ้ะจะได ไม่พาค,คลิปต่อๆไปจ้าเออใครที่อยากพาก็ไม่ต้องกดหรอกเอ้เนี่เราเล่นจากคอน,นโดไอ้เราหยอกขำขันนะจ๊ะไม่ต้องไม่กดหรอกนะเออด็อกเตอร์โอ้โหคอน,นโดต้องมานี่ยังไม่ตรงยังไม่อะไรยังไม่ไมอะไรเลยอ่ะโอ้ย มันเกินไปเป้าเลี้ยมันเกินไปหรือเปล่าจ๊ะอะไรเอ่ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นโอเคมาไม่เป็นไรเอ้าคณดูงงปะเมื่อกี้คือเราซื้อสเก็ตเตอร์มาห้าตัวนี้คือไม่ได้ซื้อมันมาห้าตัวนะมาดูก็ว่ามันจะคุ้มกับมันจะเหมือนกันไหมเมื่อกี้ซื้อนะตอนนี้ไม่ได้ซื้อนะคุณดู เออสี่สิบดูโอเคอจ้าวันนี้มาเจ็ดบาทแล้วจ้าคุณดูจ้าด็อกเตอร์อ่าสามสิบห้าบาทอือเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะจ้าคุณดูอ่าคุณสี่ โอ้โหโอ้โหอีกคนณสิบสามโอเคเตษตัตงยังไม่จ่ายเลยนะจ๊ะคุณรู้จ๋ายี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบเอ็ดตัวคูณไม้มีไหมจะไม่มีไหมเท่าไรเป็นเลยเก้าสิบสองโอ้โหอันนี้คือไม่ได้ซื้อนะจ๊ะคุณลุจ๋า เออมันต่างกันแบบต่างกันมากไม่อยากจะบอกคุณเนาะโอเควันนี้ก็ขอตัวนีิขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ฝากกดและก็แชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊จะจอก็ใหม่คลิปหน้าจนะจ๊นนะบ๊ายบาย